โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่ผมเล็กคือๆนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Omini X นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกิลเอเลี่ยนทุกตัวกันเลยนะฮะอ่ะโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะผม เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ แปลงร่างเป็นฮิปบาร์กันก่อนเลยเฮือตั้มนะฮะอ่ะตัวส่วน mastery ที่สาที่เอาไว้ปลดล็อกสกิลนะผมก็จะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะอ่ะฮะ ก็โอเคมาเรามาเริ่มกันที่ฮิปบาร์สกิลแรกของฮิปบาร์เนี่ยใช้ห้าใช้เลเวล mastery ห้าในการปลดล็อกนะผมเป็นสกิลบิน แต่จริงๆของเพื่อนๆก็อาจจะเป็นศูนย์ตั้งแต่แรกนะผมมันบางทีมันก็สลับกันนะอาจจะ bug หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมสกิลแรกของฮิปบาร์ก็ประมาณนี้เป็นสกิลบินนะครับ นี่ถ้าพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ก็จะเร็วขึ้นแต่ถ้าบินข้างๆก็อาจจะอั slow ให้หน่อยช้าให้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับสกิล X ก็จะเป็นสกิลซูเปอร์โนวานะครับผมเป็นการระเบิดปั๊มรอบตัวนะฮะ แล้วก็ติด burn ด้วยนะนี่นะผมติดไฟนะครับนี่ อ่าก็เป็น damage ที่วงกว้างใช้ได้เลยนะผมโดน dummy ห้าตัวเลยนะ เออนะครับเป็นสกิลที่ค่อนข้างโกงโอเคสกิลต่อไปเป็นสกิลพ่นไฟนะครับผม กดตัว C นี่นะครับก็จะเป็นการพ่นไฟแต่ระยะมันก็จะสั้นลงจากเวอร์ชันเก่านะครับนี่แล้วมีรอยไฟไหม้ด้วยนะครับตรงพื้นนะ โอ้โห เออทำสวยขึ้นเยอะนะผมสกงสกิลนะฮะเออแล้วก็มาดูสกิล V กันสกิล ultimate แล้วกันนะผมเรียก นะครับไปสกิล ultimate ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปใช้ไฟนะผมแล้วก็โดดลงมารวมกันในเจ้า dummy พวกนี้ก็เละนะครับ โอ้โหแล้ว dummy กระจัดกระจายเต็มเลยนะฮะ ถือว่าสกิล ultimate เป็นสกิลที่เท่เลยนะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมแล้วก็ไปกันไวๆเลยนะครับสำหรับพิบาสก็ประมาณนี้เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะตัวต่อมาก็จะเป็นไวมัสนะฮะนี่ตัวนี้เลยโอเคแล้วก็แปลงร่างเป็นไวมัส นะฮะซึ่งโอ้โหเขาก็ทำค่อนข้างจะสมจริงเลยนะ เป็นไวมัสที่เออไวมัสไม่มีตานะผมก็เลยใช้คลื่นโซน่าหรือคลื่นเสียงอะไรตรงเหงือกเขาหรือว่าอะไรเขานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นหูหรือเป็นอะไรนะก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับก็สมจริงอยู่นะแต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับโอเคมาเรามาดูสกิล Z กันเลยดีกว่าสกิล Z นี่ก็จะเป็นการคำรามนะครับผม damage เท่าไหร่วะนะ <laughs> นะครับ damage เท่าไหร่ก็ลองไปดูกันเองนะเพื่อนๆจริงๆมันจะขึ้นฮิตตรงนี้ให้บอกนะแต่ว่าไม่รู้มัน bug อะไรมันไม่ขึ้นแล้วนะ โอเคนะครับก็สกิลสกิล X เนี่ยก็ใช้สิบ level mastery โอเค จะเป็นการกัดข่วนนะครับผมอ่าข่วนแล้วก็กัดมีเลือดออกด้วยนะฮะอ่าสังเกตได้ว่ามันมี damage ต่อเนื่องอยู่นะ ก็น่าจะเป็นเลือดออกนะครับเท่าที่เอ่อไวมัสนี่จะสามารถทำได้ โอเคนะครับผมดูอีกรอบหนึ่ง Blood Fang นะครับก็น่าจะเป็นการกัดเอ้ย Blood Fang เออนะครับน่าจะเป็นการ การข่วนนะอ่าข่วนแล้วก็ติดเลือดออกนะครับเราไปดูสกิล C กัน นะครับสกิล C จะเป็นการปุ๊บพุ่งเข้าไปข่วนนะครับนี่อ่า ก็ค่อนข้างจะ ดูไม่รู้เรื่องนะครับ นะครับ ก็ไม่รู้จะเน้นสมจริงไปไหนนะ นะครับ จริงๆผมต้องการเห็นตัวพอมันทำอย่างนี้แล้วก็เรียบร้อย ตัวเขียวๆศัตรูตัวแดงๆ แล้วมาดู skill V กันนะครับ skill V เนี่ยจะเป็นการเห่าหอนนะฮะอ่า โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับไวมัดนะผมไม่รู้ว่าเห่าหอนเนี่ยใช้ทำอะไรได้ อาจจะไป ใช้สังเกต ศัตรูที่อยู่ไกลๆมากๆนะครับ แต่เมื่อกี้เห่าแล้วไม่มี damage อะไรนะ ละนะครับผมเราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อมาก็จะเป็น Diamond Head นะฮะ แล้วก็แปลงร่างเป็น Diamond Head กันเลยกดผิดแก ไปปั๊มนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นโมเดล Diamond Head ใหม่นะ ซึ่งค่อนข้างเท่ใช้ได้เลยนะครับ ดูแบบดูดีเลยแหละ โอเค แล้วก็มาดู skill แรกนะครับผม Diamond Power มาสำหรับ <laughs> พูดอะไรนะครับ เรามาดู skill Z กัน นี่ก็จะเป็นการ เสทำให้มือนะครับผมอีกข้างหนึ่งเป็นเพชรแหลมๆ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นเพชรโล่อย่างนี้เลยนะ ตีนะครับผมก็ กด shift เพื่อโจมตีนะสำหรับใครที่ตีไม่ได้นะครับ เออลืมบอกไป นะฮะถ้าใครอยากกดตีธรรมดาเนี่ยให้แนะนำว่ากด shift กด shift ล็อกหน้าจออย่างนี้นะครับ ให้มันมีปุ่มสี่เหลี่ยมๆตรงกลางแล้วก็กดตีนะฮะถึงจะต่อยได้นะ อ่านะครับโอเคเรามาดู skill Z ใหม่ skill Z เนี่ยจะทำให้การโจมตีปกติของเราแรงขึ้นนะครับนี่โอ้มีตีตีดอกดอกสุดท้ายด้วยนะ นี่นะครับประมาณนี้เลย สำหรับ skill Z นะครับ แล้วก็ไปดู skill X กันเลย skill X เนี่ยจะเป็นการกระทืบเท้าแล้วเป็นเพชรขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่และเพชรตรงนี้เราก็สามารถยืนบนเพชรได้ด้วยนะฮะเป็นแบบเพชรแข็งๆจริงๆนะ เออนะฮะ โอเคเรามาดู skill C กันเลยนะผม skill C เนี่ยจะเป็นการสร้างพานน้ำแข็งขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งด้วยนะผมอ่าหนามพวกนี้นะครับจะทำให้ศัตรูเดินลำบากขึ้นนะ เออก็ค่อนข้างค่อนข้างเกรียนเลย skill C นี่กว้างนะครับผมไปเราไปดู skill V นะครับ skill นี้จะเป็นการเคลื่อนที่นะ โอเคต้องใช้ energy เยอะหน่อยนะครับ อาจจะเป็นการใช้ตัวของ เพชรนะครับเป็นเป็นเป็นลานเพชรนะเออเหมือนลานน้ำแข็งลานสเก็ตอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนี่นะครับผม อ่าก็จะสร้างเพชรขึ้นมาแต่มันก็จะออกแนวแบบควบคุมแปลกๆหน่อยนะครับผมการควบคุมมันจะจะมันจะโค้งอ่ะเออคือที่รู้ๆคือมันจะเคลื่อนที่ด้วยการโค้งขึ้นโค้งลงนะครับแต่ก็สวยงามไหมก็สวยงามนะฮะแต่ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยเป็นเพชรแบบโห นะครับเป็นเหมือน skill เคลื่อนที่นะ นี่ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Diamond Head นะฮะแล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อมาก็จะเป็น Accelerate นะผมนี่แปลงร่างไปเลย นะฮะตัวรูปร่างของ Accelerate นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะตัวเป็นเหลี่ยมๆแต่ก็นะครับถือว่ารับได้เป็นโมเดลใหม่แล้วกันนะฮะก็คือค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับสมกับเป็น Roblox นะโอเค skill Z ของ Accelerate เนี่ยก็ เป็น speed นะผมนี่วิ่งเร็วขึ้น อ่าแต่มันมีมันมีห้าระดับนะครับ เสียดายเนี่ย คือผมถ้าผมดูเรื่องเรื่องรู้เรื่อง stat ว่ามันเกี่ยวกับเอเลี่ยนแต่ละตัวด้วยเนี่ย ผมก็น่าจะไอ้นี่ไปแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหพอถือโทรศัพท์ได้ยืนตรงที่เลยนะ นี่นะครับผมกด Z อีกทีหนึ่งเนี่ย นี่กด Z อีกทีหนึ่งนะครับเขาจะบอกว่าเราต้องการ ห้า speed point นะครับในการใช้ skill นะนี่ โหผมก็เซ็งเลยนะครับผมถ้าเราจะเร็วขึ้นไปในระไปในระดับที่ห้าเนี่ย น่าจะต้องอัพ speed เยอะอยู่นะครับผมเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้อัพเลยนะ ใครที่อยากเล่น Accelerate แบบเต็มที่ก็แนะนำให้อัพ speed ด้วยนะครับ โอเค skill Z ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดู skill X กันดีกว่า skill X เนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูในหลายๆตัวพร้อมกันนะครับ แต่ damage ไม่ได้แรงมากนะ ดูนะครับผมกด X ปุ๊บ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 อ่า ถ้าอดกดค้างหรือว่ากดธรรมดาเนี่ย ผมไม่แน่ใจแต่ผมกดค้างไว้นะครับผมให้มันแบบ run ไปให้ครบทุกตัวที่อยู่ระยะติดกันนะ อ่ามันก็จะเหมือนสายฟ้าชิ่งนะผมลองกด X ทีเดียวไหนลองกดโอเคทีเดียวก็ได้นะผม มันก็จะชิ่งหาทุกตัวที่อยู่ใกล้กันนะครับ แต่ท่านี้เนี่ยถ้าศัตรูอยู่ถ้าพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างเงี้ย damage โดนเรารับเต็มๆเลยนะครับเคยใช้แล้วทีหนึ่งนะครับ ตายคาดันเลยนะ โอเค แล้วก็มาดู skill C นะครับผม skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ ดีนะครับผมดีมากเลยสำหรับ Accelerate นะครับเป็น skill พายุนะนี่ เวลาเรากดใช้เนี่ย มันก็จะหมุนมอนนะผมมารวมกันตรงกลางนะฮะ อ่า นี่ แล้วมอนก็จะ bug ไม่ใช่มอนนะครับ dummy ก็จะ bug อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็มาดู skill V กัน skill Super Sonic Barrage นะครับ จะเป็นการต่อยนี่ไม่โอ้ยต่อย โอ้ยแล้วก็ต่อยหมัดสุดท้ายนะฮะ แต่เวลาใช้ skill ของ Accelerate เนี่ยมันมันจะชอบทำให้มุมกล้องเราเข้าไปอยู่ใกล้ตัวนะ เดี๋ยวลองพายุอีกรอบหนึ่งนะครับผมปุ๊บนี่ ก็จะเป็นการหมุนอย่างนี้เลยนะเอฟเฟกต์เหมือนเวอร์ชันเก่านะครับแต่แต่ แต่การการทำให้ศัตรูเนี่ยมาหมุนตรงอยู่ตรงกลางเนี่ยอันนี้เป็นระบบใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Accelerate นะฮะ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะฮะก็จะเป็น Grey Matter นี่ที่เห็นเอ่อ dummy มันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจนะ มัน bug จาก skill Accelerate นะฮะเออ นะโอเค แล้วก็มาดู skill แรกของ Grey Matter กันว่าโมเดลนี่ดูโมเดลก่อนละกันนะครับ ยังเป็นโมเดลที่ ไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันเก่ามากนะครับ แต่ก็ดูสมจริงขึ้นนะ ดูดีขึ้นแหละนะฮะ แล้วมาดู skill Z ของตัว Grey Matter กันอ่ากด Z จะเป็นการเสกปืนพลาสมามาแล้วลองโจมตีดูนะครับ นี่จะเป็นการยิง แต่กระสุนมันไม่ใช่ได้ใกล้นะผมมันไม่เชิงยิงกระสุนนะ มันเป็นยิงทำ damage ระยะใกล้มากกว่านะครับ เหมือนถือปืนไว้แล้วก็ต้องเอาปืนไปจ่อแล้วก็ถึงจะ damage นะผมโดนนะ โอเคเรามาดู skill X นะผมเป็นการปาระเบิดนะครับนี่ อ่าอุ้ยกระเด็นเลยเหรอ dummy อ๋อไม่ใช่กระเด็นนะผม dummy มัน bug นะ อ่านะครับ skill X ก็ประมาณนี้เป็นการปาระเบิดพลาสมา explosion นะผม electro explosion สกิล C เนี่ยจะเป็นการเอ่อ Nova Shield นะเป็นโล่อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่กดใช้กดค้างนะครับ ก็จะเป็นโล่อย่างนี้เลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เป็นโล่ป้องกันน่าจะการ damage ได้อยู่ นะฮะ เรามาดูสกิล V กันสกิล V เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Portal Blaster เป็นปืน เปิดประตูมิติดาวนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใช้ได้หรือเปล่านะก็กดไป ใช้ไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะ เหมือนเขายังจะยังไม่ได้ทำมิตินาวนะครับก็เลยสกิลของตัว Grey Mother เนี่ยก็เลยยังไม่ได้ปรากฏให้เราได้เห็นนะ อ่ามีแต่ลด Energy นะครับ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Grey Mother นะฮะ รอสกิล Ultimate มานะผมพบเปิดประตูมิตินาวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเปิดประตูแล้วอาจจะดูดพวกเอ่อ monster เข้าไปแล้วก็ตายเลยก็ได้นะผมอันนั้นก็จะโกงเลยแหละอาจจะไม่เชิงตายอาจจะหายเข้าไปอยู่ในนั้นแต่ถ้าใช้ในดันก็อาจจะจบดันได้เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยโอเคนะฮะตัวต่อไปก็จะเป็น Four Arm นี่ตัวที่ผมอวยเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ค่อนข้างชอบเลยตัวนี้นะ โอเคแล้วก็แปลงร่างเป็น Four Arm กันเลยนะครับนี่แล้วก็มาดูโมเดลกันก่อนนะตัวโมเดลเนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะผมเปลี่ยนมาใหม่นะปรับใหม่หมดมีทั้งกล้ามเนื้อตัวโหลายกล้ามนะครับ แล้วก็ตัว โมเดลการยืนท่าทางการยืนกอดอกแบบนี้นะครับโคตรเท่เลยนะผมบอกเลยลูกรักผมเลยนะตัวนี้นะ โอเคนี่ท่าเดินนะครับแล้วส่วนตัวแขนที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ไม่ได้เป็นแขนที่ติดจากแขนข้างบนแล้วนะอ่าเป็นแขนที่ เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับเป็นแขนที่อยู่ตรงระหว่างจักรแล้กับเอวนะอ่ามันไม่ได้แขนที่แบบมาเอามาติดแขนข้างบนแบบนั้นนะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโมเดลค่อนข้างชอบเลยเรามาดูการโจมตีปกตินะผมกด shift นะแล้วก็ต่อยนะครับ ตัว Four Arm เนี่ยการโจมตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเออผมก็เลยแบบว่า ชอบมากนะครับมันตีธรรมดาแรงด้วยแหละนี่แล้วก็มีท่าต่อยแบบ แล้วมันต่อยแบบ จบเนี่ยเป็นการต่อยแบบรุนแรงอีกทีหนึ่งนะผม heavy punch อะไรอย่างเงี้ยนะเรามาดูสกิลกันดีกว่านะผมสกิลแรกจะเป็นการกระโดดขึ้นปุ๊บกระโดดขึ้นมี damage นะผมแล้วก็กระโดดลงไป ตูมนะตอนตอนกระโดดลงมาก็มี damage อีกรอบหนึ่งนะฮะก็ค่อนข้างโกงเลย นะครับเรามาดูสกิล X ตูมสกิล X เนี่ยจะเป็นการทุบพื้นนะผมแล้วสร้างหินเป็นแหลมๆขึ้นมานะครับตัวนี้จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นด้วยนะ เรามาดูสกิล C นะผมสกิล C เนี่ยจะเป็นการตบนี่ อาจจะคล้ายๆกับสกิล X นะครับในการสร้างคลื่นกระแทกไป นะครับ นะเรามาดูสกิล V นะครับจะเป็นการจับเหวี่ยงนี่หมุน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  ตูมแล้วก็ปานี่กระเด็นไปเลยนะครับแต่สกิลนี้นะผมจะเป็นสกิลที่ใช้ได้กับแค่มอนตัวเดียวนะครับอ่ามอนตัวเดียว นะก็ แนะนำให้ใช้สกิลหมู่ก็คือสกิล X กับ C เนี่ยใช้กับมอนเยอะๆนะผมส่วนสกิล V เนี่ยใช้กับ มอนที่เป็นบอสนะครับผมหรือว่ามอนตัวเดียวๆนี่ จับโยนก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะผมสำหรับ Four Arm เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ โอเคเรามาดูตัวต่อไปนะฮะก็คือลิปจอนะฮะไปไปข้างล่างเป็นลิปจอ นี่นะผมโมเดลเขาก็เป็นโมเดลใหม่นะซึ่งดูดีขึ้นเยอะเลยนะส่วนหัวก็เป็นเป็นเจ้าปลาไอ้นี่จริงๆนะครับผม อ่าเหมือนในการ์ตูนเลยค่อนข้างเท่เลยนะผมส่วนตัวโมเดลอ่าเรามาเริ่ม skill แรกกันก่อนเลยนะผม skill Cut นะจะเป็นการเหมือนการพุ่งเข้าไปตัดนะผมด้วยกรงเล็บหรือว่าฟันอะไรฟันกรามก็ของลิปจอนะ ก็ค่อนข้าง cooldown เร็วแล้วก็ damage ก็ปานกลางไม่ได้แรงมากแต่ค่อนข้างเท่เลยนะครับ อ่าเรามาดู skill X นะผม skill X จะเป็น Super Cut นี่ก็จะเป็นการข่วนสามทีนะปุ่มปุ่มซ้ายขวาแล้วก็รวมกัน อ่า skill C จะเป็น Water Bloom นะครับ เป็นการปุ๊บทำตัวเองเป็นปลาแล้วก็สร้างคลื่นกระแทกเป็นน้ำขึ้นมานะครับผมตรงพื้นนะ อ่า เรามาดู skill ultimate กันนะผม Sonic Boom เป็นการคำรามนี่เป็น เป็นการคำรามของลิปจอนะ เออคือลิปจอคำรามได้แบบโคตรโคตรแบบเจ๋งนะครับนี่ดู skill C อีกรอบนึงนี่ Water Boom นะอ้าวทำศัตรูลอยด้วยนะฮะ ก็ค่อนข้างเกรียนนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยลองเอาไปใช้ลงดันกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับลิปจอนะฮะ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมตัวต่อมาก็จะเป็น Stringfly นะฮะแล้วก็แปลงร่างกันเลย Stringfly ไม่น่าเสียงไม่น่าใช่อย่างงี้นะฮะนี่ตัวโมเดลก็ยังค่อนข้างจะดูดีเลยนะฮะนี่ตัวปีกตัวอะไรตัวกล้ามตัวขาตัวแขนนะฮะก็ดูดีใช้ได้ตัวหางนี่สวยเลย โอเคนะโมเดลก็ดีเลยนะเรามาดู skill กัน skill แรกจะเป็น Toxic Wing เป็นการบินนั่นเองนี่ การบินก็ค่อนข้างเร็วในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เร็วมากแต่ก็เร็วอยู่ นี่ กด Z นะเพื่อบินโอเคเรามาดู skill X นะผม skill X เนี่ยจะเป็นการจับนะแต่ว่าตอนนี้มันยังมองมองมันยังไม่ค่อยชัดนะผมค่อนข้างจะ bug เรามาดู skill อื่นก่อนดีกว่านะครับ skill C skill C เนี่ยเป็นการใช้หางนะผมตีอ่าแล้วติดพิษด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันจะมี damage เพิ่มเติมก็คือเป็น damage พิษนั่นเอง นะครับเรามาดู skill V skill V นี่ จะเป็นการพ่นเมือกพิษออกไปนะครับไปเกาะอยู่ที่ศัตรู แล้วก็ทำการโอ้ โอ้เป็นฟองแล้วระเบิดแตกงี้เลยเหรอเฮ้ย โอ้โห โกงเลยนะครับอันนี้ skill โอ้โห skill ultimate ค่อนข้างโกงเลยตัว Stringfly นะครับ อ่าเรามาดู skill C ใหม่นะครับนี่ skill C เป็นการเอาหางแทงแล้วก็มี damage เพิ่มเติมคือ damage พิษ skill X ได้เป็นการจับนะครับนี่อย่างนี้เลยเราจะจับตัวศัตรูบินขึ้นมาได้นะครับอ่า skill X นี่เหมือนจะใช้งานได้หลังจากใช้ skill C หรือ skill อื่นไปแล้วนะนี่ นะครับแล้วก็จะปล่อยลงในระยะเวลาสักพักหนึ่ง นะครับเรามาดู skill V อีกรอบหนึ่งแล้วกันผมค่อนข้างชอบเลยนะนี่ อุ้ย energy ผมไม่พอ อ่าถ้ากดใช้ไม่ได้คือ Energy ไม่พอนะครับ โอเคผมอยากใช้ skill นี้อ่ะ โอ้โหใช้ Energy เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เออผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะ อ๋อผมต้องผมต้องลงก่อน นะครับเออเราต้องบินเราต้องลงจากการบินก่อนนะครับนี่แล้วก็ค่อยกด V นี่นะครับผม จะเป็นการพ่นฟองไปติดแล้วก็ติดพิษนะครับผมหลังจากนั้นฟองก็จะแตกนะครับแล้วก็ติดพิษอีกรอบหนึ่งเป็นวงกว้าง โอ้ค่อนข้างชอบเลยนะตัวนี้นะ ก็ใช้กันได้นะผมแล้วมุมมองก็เป็นเหมือนสติงไฟจริงๆมืดๆมนๆหน่อยแต่จริงๆไม่ผมไม่ค่อยชอบแบบมันสมจริงเกินนะเออเรื่องมุมมองอะไรพวกเนี้ยเอาแบบสีแบบปกติก็ได้นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับสติงไฟ อ๋อค่อนข้างเกรียนอยู่ นะฮะแล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของอัปเกรดนะฮะนี่แปลงร่างกันนี่ตัวโมเดลอัปเกรดก็จะประมาณนี้เลยเป็นโค้งๆโค้งๆนะ อ่าก็จะยังเป็นโมเดลในเวอร์ชันเก่านะครับแต่ก็ดูดีขึ้นนะ โอเคมาเรามาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกคือ Transformation เป็น skill การที่เราแปลงร่างเป็นมอไซค์นะฮะนี่ อ่าแนะนำก่อนจะขี่ก็กด shift อ่ะไม่ได้แล้วนะครับ อ่าเราเราสามารถบรรทุกคนนะผมหรือเพื่อนของเราขึ้นมาบนมอไซค์ของเราได้นี่อย่างนี้เลยความเร็วก็ ไม่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับแนะนำให้ใช้ตัวบินดีกว่านะตัวนี้มันบนภาคพื้นนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มอไซค์เท่นะครับโอเคมาละกลับร่างเดิม ต่อไป skill เลเซอร์นะครับ skill X นี่เป็นการพ่นเลเซอร์แล้วก็คน cooldown ค่อนข้างไว damage ห้าสิบหกอ่ะ อ๋อมาทำ damage สองฮิตนะครับนี่เลเซอร์นะ อันนี้ตีปกติ นะครับ อ่าเลเซอร์โอเคมาเรามาดู Ultra Gun Ultra Gun นี่จะทำการเปลี่ยนแขนข้างหนึ่งของเราให้กลายเป็นปืนใหญ่นะครับนี่ นี่นะครับผมเป็นอย่างนี้เลยโคตรเท่นะโอ้ยแล้วลองยิงดูนะครับผม อ๋อมันต้องกดมันต้องกดอะไร อ้าวทำไมมันต่อยอ๋อไม่ใช่ต้องกดนี่นะผมกด shift ออกนะ อ่าหมด นะครับคือ <laughs> ถ้ากด shift อยู่เนี่ยคือมันจะเป็นการต่อยแทนนะฮะก็ค่อนข้างเซ็งเลย นะ โอเคเดี๋ยวผมรอ skill C มาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคมากด skill C นะครับผม โอเคนะผมอ่าเหมือน skill ยังค่อนข้างแปลกๆ bug ๆอยู่นะครับอ๋อแนะนำอย่ากด shift นะนี่ก็ยิงไปนะผม ตูมตูมตูมยิงได้หลายนัดอยู่นะครับนี่ยิงไปเรื่อยๆปุ้ม อ่าตัวปืนก็จะมีระยะเวลาหมดอยู่นะครับส่วน skill V เป็น ultimate skill V เนี่ยจะทำการสิงร่างนะครับนี่ เราจะกลายเป็นเอ่อ หุ่นยนต์นะเอาจริงถ้าเราไปสุ่มสิงร่างมอนในดันนะครับเราจะกลายเป็นตัวหุ่นยนต์นะแต่อันนี้ผมมาสุ่มมันสิง dummy ไง อ่า skill อัปเกรด ultimate เนี่ยมันจะเหมือนการเข้าไป อัปเกรด พวกอุปกรณ์ไฮเทคอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะผมให้ให้มันเก่งขึ้นนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป เอาไปสิงนะครับมอนในดันดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยดีกว่านะฮะโอเคนะผมเราก็มาดู skill V กันในดันเลยนะครับผม skill การสิงร่างนะ นี่นะครับผมเราก็จะทำการสิงร่างตัวของหุ่นยนต์นะ ซึ่งมันก็จะ bug อยู่นะครับผมมันเห็นเป็นชุดเกราะก็จริงนะแต่ตอนนี้มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะเซ็งนะครับตัวระบบอาจจะยังไม่ได้ เอ่อรองรับ การแปลงร่างแบบ แบบการอัปเกรดสักเท่าไหร่นะครับอ่าก็จะแข็งๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเห็นเป็นชุดเกราะนะแต่มันไม่ได้คุมตัวหุ่นยนต์พวกนี้นะ โอเคนะผม skill ก็ประมาณนี้ นะฮะ ไปแล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันนะผมตัวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะโอเคแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะฮะก็คือ Growth Freak นั่นเองนะแปลงร่างเป็น Growth Freak เลย นี่ รูปร่างของ Growth Freak ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การโจมตีปกติเนี่ยให้กด shift แล้วก็ต่อยนะครับนี่การโจมตีของเขาก็จะแปลกไปจากตัวอื่นอยู่นะนี่ นะครับเป็นการเอามือตบๆนะก็คือดูแอนิเมชันดูดีกว่าตัวอื่นนั่นแหละ เรามาดู skill Z นะผมปุ๊บ skill Z เนี่ยจะเป็นการบินนะนี่เพื่อนๆดู แล้ว Growth Freak นะผมบอกเลยว่าบินค่อนข้างเร็วเลยนะผมเร็วเร็วเลยนะผมความเร็วในการบินของ Growth Freak นะ ก็แนะนำใครจะบินก็ใช้ Growth Freak นะครับแล้วโอเคมา ดู skill X นะผม เป็นการข่วนอุ้ย โอ้แล้วมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีม่วงด้วยนะฮะอุ้ยค่อนข้างเท่เลย นะฮะไปเรามาดู skill C นะเป็น Spectral ก็คือการแหวกอกนั่นเองนี่แล้วโอ้ยแล้วมีไฟ ติดไฟไฟทมินด้วยนะผมนี่นึกว่าอิทาจินะครับ <laughs> ติดไฟทมินด้วยนะนะครับเรามาดู skill ultimate กันดีกว่า นะครับใช้เลเวลหกสิบห้า mastery เลยนะค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นการสิงสู่นะครับนี่ดูนะปุ๊บเราจะเข้าไปสิงตัวของ เอ็น พี ซี หรือว่ามอนนะครับผมอย่างนี้เลยนะแล้วก็มีระยะเวลาแต่เราเดินไม่ได้นะครับผมถ้าเป็น เอ็น พี ซี มอนในดันน่าจะเดินได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจโอเคเดินได้แล้ว อ่านี่ เราก็โจมตีได้นะผมถ้าเป็นตัวมอนนะ ก็ลองไปใช้กันในดันดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็เอาไปลองใช้ในดันแล้วก็เอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคนะผมเราก็มาดู skill V ของ Growth Freak กันเลยนะผมสิงสู่เข้าไป อ่าเราก็จะกลายเป็นตัวหุ่นยนต์ตัวนั้นนะครับซึ่งควบคุมได้แต่ตีไม่ได้นะ ตอนนี้ อ่าผมก็พยายามกดตีแล้วนะแต่มันไม่ตีนะ ซึ่งรู้สึกว่าตอนที่สิงนี่จะเหมือนเป็นอมตะด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็ skill ไปจัดการไปนะครับก็ประมาณนี้ อ่าสำหรับ skill สิงสู่ของอัปเกรดแล้วก็ตัวของโกดฟิกนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิวเอเลี่ยนทุกตัวพร้อม skill ทุก skill ของเอเลี่ยนแต่ละตัวนะฮะ ก็ฟาร์ม mastery ก็ง่ายๆ แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวนั้นนะครับ แล้วก็ยืนจนกว่าแบตจะหมดนะครับ ตัว mastery เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเอง นะครับ เพิ่มครึ่งหลอดแล้วก็ เพิ่มอีกทีก็คือ up level นะครับ ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้มีเท่านี้เลยจ้ะ ไปแล้วจ้า